เต็มแล้วจ้าเพื่อนๆเหลืออีกสองต้น เหลืออีกสองต้น สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา ได้เวลาเก็บมะเขือเทศแล้ว จะเก็บตั้งหลายวันแล้วไม่ได้เก็บ อากาศก็ร้อนร้อนนี่ เก็บไปไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยทำ หรือว่าจะทำคืนนี้รอดูก่อนเด้อ แต่อย่างอื่นขอเก็บก่อน เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก็แดดร้อนอีก เมื่อเช้าว่าจะเก็บพี่หมื่นเรียกไปช่วยทำหลังคาก็ไม่ได้เก็บ เออ พอไปเข้าบ้านทำกับข้าวกินว่าจะมาเก็บ ข้างบ้านมาซื้อไข่ คุยกับข้างบ้านนี่ ไม่ได้เก็บสักที มาวันนี้ได้เก็บแล้วนี่ตอนเย็น <laughs> สองลูก เลยครึ่งกิโลแล้ว สามลูกหนึ่งกิโล น่าจะใช่ เพื่อนๆเอ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่น่า โอ้ย ไม่น่าตัดไปเลยลูกเมื่อกี้ นี่ จะ โอ้ไม่ได้ ต้องตัด ว่าจะตัดให้ดูอันนั้นยังไม่สุก นี่ นี่ สองพวงจ้ะ สองพวง สองพวงนะคะ เพื่อนเอ้ย ตัด ตัดต้นเดียวเต็มตะกร้าเลย เต็มตะกร้าแล้วต้นเดียว เดี๋ยวอีกสองวันดูพยากรณ์อากาศดีๆยายจะมาตัดลูกเล็กไปตากอีก กินไม่ทันแล้วตัดไปสามต้นเกือบเต็มตะกร้าเลยเพื่อนเลย เห็นหรือเปล่าไม่รู้ไหนล่ะอันนี้กิ่งมันไหนล่ะ โอ้ย อันนี้กิ่งมันอยู่ไหนล่ะเอาอันนั้น มันคืออะไร ต้องถ่ายยังไง ถ่ายอย่างนี้เหรอ <laughs> โอ้ยเนาะ เต็มตะกร้าแล้วจ้าเพื่อนๆเอ้ย สี่ห้าต้น แดดส่องส่อง โอ้โห สีสวยมากเลย เก็บยากได้เนี่ย เก็บสี่ต้น เต็มตะกร้าแล้ว เหลืออีกหนึ่งสอง สามสี่ เหลืออีกสี่ต้น เฉพาะต้นใหญ่นะคะ เก็บเฉพาะต้นใหญ่ เหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ เอ้ย จะเอาอะไรใส่ล่ะเพื่อนๆ ตัดต่อ จะได้ตรงนี้อีกสองต้นนี่ หรือตรงโน้นอีกสองต้น เอาอะไรใส่ล่ะทีนี้ โอ้ยเห็นหรือเปล่าตั้งกล้องไว้ น่าจะเห็นอยู่แล้วนะ อันนั้นเอาไว้ มะเขือเทศมีกันทุกบ้านนะมะเขือเทศเขาฝรั่งเขาชอบกินกัน ปลูกกันทุกบ้าน ถ้าคนอยู่ ถ้าคนอยู่บ้านนอกบ้านนอกนะ ปลูกกันทุกบ้าน ดูเอานะคะเพื่อนๆมะเขือเทศจ้ามะเขือเทศก่อนจะเก็บ ก่อนจะเก็บถ่ายคลิปถ่ายรูปไว้ให้ เอฟ ซี ดูก่อนจ้า นี่นะคะ เก็บไปแล้วห้าต้นจ้า เต็มตะกร้าเลยจ้า ทางแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มันได้ดูแบบสะใจเลย เนาะ ตั้งขวางมันไม่เห็น มันไม่เห็นไปจนสุดๆนะ เต็มแล้วจ้าเพื่อนๆเหลืออีกสองต้น เหลืออีกสองต้น ลูกเล็ก ค่อยเก็บวันหลัง ดูเพื่อนๆ เสียดายเสียดาย ตัดยอดมันเร็วไปเนี่ย ปีนี้มันแดดร้อน ปกตินะหนูร่วงทิ้ง ปกตินะ ไม่สุกหรอกอันยอดเนี้ย หนาวมาก่อน นี่อันนี้มาสุกถึงยอดแล้วนี่ เสียดายเสียดายนะ ตัดยอดทิ้ง ใครจะไปรู้เนาะ <laughs> เดี๋ยวอีกสองวัน ฝน เอ่อ เห็นว่าฝนจะตกอีกสองวันหลังจากฝนตกมาเก็บลูกเล็กไปไปตากอีก โอ้ยดูนี่ เนื้อเยอะมากเลยนี่ แต่ว่า ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ สีเหลืองนี้นะ อืม อืม อ๋อให้มันสุกจริงๆมันก็อร่อยอยู่นะ อืม ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าให้มันสุกแบบสุกมากๆ เหลืออีกสองต้น เดี๋ยวจะเก็บให้หมด โอ้ยมันเยอะมากเพื่อนๆ ทำยังไงจะทันเนาะพรุ่งนี้ เยอะเกิน อันสีอันนี้เอาไว้กิน สีไม่ค่อยเหมือนกันนะ อันนี้แดง อันนี้ชมพู นี่นะคะมะเขือเทศสิบต้นนะคะ เก็บมะเขือเทศสิบต้น ยังไม่หมดนะคะ นี่ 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 จะไปทำยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันนะคะเพื่อนๆโอ้ย มะเขือ อันนี้ผู้ชาย อันนี้ผู้หญิง <laughs> สิบต้นสิบต้น สิบต้นสิบต้นนะคะ เข้าสวนวันนี้ ให้ยายไปรดน้ำผักก่อน ไข่ขาดไปฟองหนึ่งวันนี้ ไปหาอาหารให้กระต่ายก่อน ไปรดน้ำผักก่อนสองทุ่ม ยี่สิบแล้วนะคะ